กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนางเงือกตนหนึ่งกำลังตั้งท้อง และได้ว่ายน้ำมายังเกาะแก้วพิสดาร
พอนางเงือกมาถึงเกาะแก้วพิสดาร นางเงือกได้ขอความช่วยเหลือจากพระฤาษี นางเงือกจึงกล่าวว่า ท่านฤาษีช่วยข้ากับลูกด้วย
จากนั้นพระฤาษีจึงออกมาจากถ้ำและเป่าคาถาช่วยนางเงือกตนนี้และลูกไว้
เวลาผ่านไปผ่านไป นางเงือกก็ได้ตั้งท้องครบเก้าเดือน แล้วก็คลอดลูกออกมา ลูกมีนามว่าสุดสาคร นางเงือกได้เอ่ยว่า
จนกระทั่งสุดสาครอายุห้าขวบ พระฤาษีจึงสอนให้สุดสาครว่ายน้ำและจับสัตว์เป็น
มีอยู่วันหนึ่ง สุดสาครได้อายุแปดขวบ ก็ได้ไปจับม้านิลมังกรมา สุดสาครจึงบอกว่า ม้านิลมังกรจึงยอมให้สุดสาครขี่หลัง
พอสุดสาครอายุครบสิบขวบ พระฤาษีจึงบอกให้สุดสาครไปตามหาพ่อที่แท้จริงทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
พอพระฤาษีบอกสุดสาครจบ สุดสาครก็ได้รับปากว่าจะไปตามหาพ่อที่แท้จริง นั่นคือพระอภัยมณี
ก่อนสุดสาครจะไปตามหาพระอภัยมณี พระฤาษีจึงมอบของวิเศษให้กับสุดสาครเพื่อเอาไว้นำไปป้องกันตัว
หลังจากได้รับของวิเศษจากพระฤาษี สุดสาครจึงได้กล่าวลาพระฤาษีและ นางเงือก จากนั้นสุดสาครจึงเดินตามเดินทางไปตามหาพระอภัยมณีโดยสวัสดิภาพกับม้านิลมังกรขอบคุณค่ะ
ค่ะ